เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ บลิปปี้
เฮ้ยผมเองบลิปปี้ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ Fish on Dish <laughs> ในซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย ว้าว โอ้ยตื่นเต้นสุดๆเลย เพราะวันนี้เราจะมารู้จักบริษัทจัดงานเลี้ยงกันครับชโย พวกเขาทำอาหารอร่อยๆ ในงานที่จัดขึ้นพิเศษอย่างวันเกิดไงล่ะครับอู้ <laughs> หรืองานแต่งงาน <laughs> ใช่แล้ว วันนี้จะต้องสนุกแน่ๆเลยวู้ <laughs> ไปกันเลย <laughs> สวัสดี เฮ้ยโอ้โห ดูห้องครัวเจ๋งๆ นี่สิครับ แต่เอ๊ะ ใครอยู่ตรงนี้นะ สวัสดีครับ ผมบลิปปี้ครับ
ไงบลิปปี้
ไงครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อไมเคิลล่ามแปลภาษามือแบบอเมริกัน
โห สุดยอดเลย
ส่วนนี่แมทธิว
<laughs> อ๋อ ไงครับแมทธิว
สวัสดีผมเชฟแมทธิวเบเกอร์เป็นเจ้าของบริษัทจัดเลี้ยง Fish on Dish แล้วรู้ไหม ผมหูหนวกเลยต้องมีล่ามคอยแปลเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
โอ้ ดีเลยครับ นี่ ผมนึกออกแล้ว เชฟแมทธิวช่วยเราทำอาหารอร่อยๆได้แน่เลย <laughs> ใช่แล้ว เอาล่ะ ผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ดีครับทางนี้เลย
โอ้ตามมาสิ โอ้ว่าแต่เชฟแมทธิววันนี้เราจะทำอะไรครับ
วันนี้เราใช้ผลไม้ทำพิซซ่า
อู้
พอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้
โอ้โห ดูนี่สิ เป็นพิซซ่าครับ แต่งหน้าด้วยผลไม้ต่างๆด้วย <laughs> ชักตื่นเต้นแล้วล่ะสิ พิซซ่านี่ของโปรดของผมเลย โอ้โห อุ้ยมันอร่อยมาก <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลย ว่าแต่เชฟแมทธิว พิซซ่าผลไม้จะต้องเริ่มจากอะไรครับ หืม
โอเคผมตื่นเต้น ที่เชฟบลิปปี้มาช่วยเราวันนี้อย่างแรกที่ต้องทำคือต้องเปิดเจ้านี่แกะมันออก
อ๋อ
แล้วเอาแป้งพิซซ่าออกมา
อ๋อได้เลย เอาละครับก่อนอื่นผมจะแกะมันออก แกะให้เรียบร้อยนะ จากนั้น โอ้โห <laughs> แบบนี้ได้ยินไหมโอ้ดูสิ <laughs> เหนียวน่าดู โอ้เอานี่ออกก่อนนะ โอ้โห <laughs> ดูสิครับ ว้าว <laughs> เอาละต่อไปก็คลี่ออกมา วางให้มันแบนๆ แบบนี้นะ อุ๊บ เอาละ ค่อยๆคลี่ออก เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย อยากเห็นผลงานเร็วๆ ต้องอร่อยแน่ๆเลยครับ <laughs> มาถึงขั้นตอนที่สอง
ต่อไปเราจะเอาไปอบในเตาที่ความร้อน
ครับ
สามร้อยห้าสิบ องศา
แปลว่าได้เวลาเต้นกันแล้ว ทางที่ดีระหว่างรออบพิซซ่า เรามาเต้นกันให้สนุกกันดีกว่าครับ <laughs> วู้วู้ <laughs> เอาเอาละเหนื่อย แต่แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเราไปทำส่วนประกอบอื่นกันดีกว่านะครับ ค่อยกลับมาดูแป้งพิซซ่ากันเนอะ <laughs> เอาละทำต่อเลย เอาละต่อไปทำอะไรดีครับ
โอเค ต่อไปเราจะทำครีมชีสแช่แข็ง
โอ้ ฟังดูน่ากินจัง <laughs> โอเค นั่น ครีมชีส เยี่ยมเลย และ ผมว่า
เราจะตวงครีมชีส แปด ออนซ์ ซึ่งอยู่ในชามนั้น แล้วจะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป
โอเค
ช่วยส่งถ้วยตวงมาหน่อยสิ
ได้ ครึ่งถ้วยตวง บอกไว้ตรงนี้ ครึ่งถ้วย โอเค เทให้เต็ม ว้าว <laughs> ดูน้ำตาลนี่สิครับ เหมือนกับหิมะเลย โอ้โห สวยมาก เอ๊ะ แล้วก็ดูนิ่มๆดีนะ ผมว่ามันต้องทำให้อร่อยแน่ๆเลย เอาละ ทีนี้เอาน้ำตาลมาเทใส่ลงไป
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเลอะกันพอดี ต้องสวมผ้ากันเปื้อนก่อน
โอ้ ลืมได้ไงเนี่ย น่าอายจริงๆเลยอ่ะ ใส่ละนะ
เลอะไอซิ่งไม่ดีแน่
ใช่ ต้องแน่ใจว่าสวมผ้ากันเปื้อนแล้ว เสื้อจะได้ไม่เลอะน้ำตาลไอซิ่งหรือของอย่างอื่น โอเค ทีนี้ก็น่าจะ
ให้ช่วยไหม
พร้อมแล้วขอบคุณ
โอเค ทีนี้ก็ใส่ได้เลย
โอเค ใส่แล้วนะ ว้าว มาลงไปแล้ว <laughs> วู้โอ้โห เอาละต่อไปทำไงต่อครับ
เราจะเติมน้ำสับปะรด ซึ่งอยู่ตรงนั้นสองช้อนโต๊ะ
โอเค ได้เลย น้ำสับปะรดสองช้อนโต๊ะ โอเค หนึ่งช้อนโต๊ะ อู้ และ สองช้อนโต๊ะ โอ้โห แค่นี้ก็น่ากินแล้ว เอาละ
ทีนี้ผสมให้เข้ากัน
โอ้ ได้เลย ผสมให้เข้ากัน แบบนี้ สิบห้านาทีต่อมา ใช่แล้ว ไปดูเตาอบกันดีกว่า เชฟแมทธิว หาถุงมือสีส้มสวยๆ สีโปรดของผมเลยล่ะครับ <laughs> เอาล่ะ มาดูแป้งพิซซ่ากัน โอเค เราได้แป้งพิซซ่าที่สุกแล้ว โอ้โห มันเป็นแผ่นสวยสีน้ำตาลทอง อยากกินซะตอนนี้เลยล่ะครับ <laughs> แต่รอใส่เครื่องแต่งหน้าก่อนดีกว่า น่าจะอร่อยขึ้นเยอะเลยล่ะครับ <laughs> ไปกันเลย เราจะทิ้งให้เย็นลงก่อนครับ แล้วระหว่างรอทำอะไรดีล่ะ
เอาละต่อไป
โอ้ โอเค
ต่อไปเรามาดูผลไม้ต่างๆที่อยู่บนโต๊ะนี่
เจ๋ง
นี่คือกล้วย
โอเคครับ ปอกเปลือกออก จำไว้นะครับ จะใช้มีด ต้องแน่ใจว่ามีคนเก่งๆ อย่างเชฟแมทธิว หรือผู้ใหญ่คอยดูด้วย เพราะอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ครับ <laughs> โอเค ต่อกันเลยครับ โอ้โห หั่นสวยมาก ผม <laughs> จะทำอย่างสุดความสามารถเลย คอยดูนะ เอาละ หั่นกล้วยเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อล่ะครับเนี่ย
เอาละเรามีบลูเบอร์รี่
อือ
บลูเบอร์รี่
โอ้เห็นภาษามือไหม เชฟแมทธิวกำลังสอนคำว่าบลูเบอร์รี่เป็น เอ เอส แอล หรือภาษามือแบบอเมริกันครับ
ส่วนนี้คือกีวี
โอ้โห เห็นนี่ไหม <laughs> ดูน่ากินจัง
ไม่มีภาษามือใช้แทนกีวีต้องสะกดเอา
โอเค
K
ไหน ลองบ้างนี่ K
K I
I
W
W
I
I โอ้โห เจ๋งไปเลยอ่ะ ไหน เรามาสะกดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ช้าๆนะครับ <laughs> คราวนี้คุณมาสะกดไปพร้อมกันก็ได้เลย พร้อมไหม นี่ K I W I <laughs> กีวีไม่มีภาษามือเลยต้องสะกด <laughs> อ๋อ แล้วที่อยู่ตรงนี้ล่ะครับ
นั่นสตรอเบอรี่
อ๋อ คุณเคยกินกีวีหรือเปล่าครับ หวานมากเลยนะ เชฟแมทธิว คุณชอบผลไม้อะไรครับ
ผมชอบกินสตรอเบอรี่ทั้งปี แต่ช่วงหน้าร้อนผมชอบกินบลูเบอรี่
อู้ <laughs> ผมก็ชอบกินบลูเบอร์รี่หน้าร้อนเหมือนกัน ว้าว ใบหน้าเปื้อนยิ้มนี่กำลังยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ดูสิ โอ้โห
ลืมจมูกหรือเปล่า
เอาไม่นะ จมูกเราจะทำยังไงดีล่ะ อืม เดี๋ยวนะ นึกออกแล้ว <laughs> เรามีสตรอเบอรี่นี่ โอ้ เกือบลืม มันต้องเป็นจมูกที่สวยแน่นอนเลย <laughs> แล้วผมว่ายิ้มแบบนี้มีความสุขแน่ๆ เพราะเขาได้กลิ่นสตรอเบอรี่ตลอดเวลาเลย <laughs> โอเค แบบนี้แหละละ เติมสตรอเบอรี่อีกหน่อย จะได้อร่อยๆ งั้นวางสตรอเบอรี่เป็นหู วางหูเอาไว้ข้างๆนะ ใช่
เติมลิ้นหน่อยดีไหม
โอ้ ใช่แล้วลิ้นด้วย ว้าว เป็นความคิดที่ดีมากครับ แบะแบะ <laughs> เอาล่ะ ทีนี้เราก็แต่งหน้าพิซซ่าเสร็จหมดแล้วครับ ว้าว สนุกมากเลยครับ ได้เรียน เอ เอส แอล แล้วยังได้ทำขนมหน้าเปื้อนยิ้มดูน่ากินแบบนี้อีกด้วย
เดี๋ยวก่อนบลิปปี้ คุณลืมไปอย่างหนึ่ง
<laughs>
ของสำคัญในการทำพิซซ่าเลยด้วยนะ ต้องราดน้ำเชื่อมสับปะรดลงไปด้วย
โอ้น้ำเชื่อมโอ้จริงด้วย งั้นให้คุณทำดีกว่านะแมทธิว ต้องราดน้ำเชื่อมลงไป ข้างบน ว้าว ดูสิ โอ้โอ้น้ำเชื่อมช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น <laughs> และหวานมากๆ ว้าว <laughs> โอ้น่ากินมากเลย ขอบคุณเชฟแมทธิว สุดยอดมากเลย โอ้เราได้ทำตั้งหลายอย่าง ทำตามทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้พิซซ่าแสนอร่อยในงานเลี้ยงของเรา <laughs> ดีใจที่ได้เรียนกับคุณทั้งสองนะครับ <laughs> และสนุกมากที่ได้เรียนกับพวกคุณด้วย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นึกออกแล้ว มาสะกดชื่อผมพร้อมกันเลยดีกว่า มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะครับ <laughs> โอเค เริ่มกันเลย B L I P P I <laughs> เก่งมาก งั้นไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ